มาต่อกันที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหววงการกีฬาในบ้านเราครับเมื่อวานนี้ก็มีงานแถลงข่าว 2 รายการครับขณะที่ปัญหาความขัดแย้งของวงการบาสเกตบอลไทยล่าสุดฟีบ้าก็ได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาทำให้มีแนวโน้มว่าจะจบลงในเร็วๆนี้ครับ
นายพิชัยศักดิ์หรยางกูล ประธานชมรมบาสเกตบอลไทย เป็นประธานแถลงข่าวการแข่งขันบาสเกตบอล TOT Thailand Open ครั้งที่ 4 โดยปีนี้แบ่งการแข่งขันเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกรอบคัดเลือกประเภททีมชาย ระหว่างวันที่ 13-20 สิงหาคม มีทีมเข้าร่วม 6 ทีม คือไฮเทคแชมป์เก่า 3 สมัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทิวเจริญอักษร กองทัพบก ครูสมศรีมหาวิทยาลัยศรีปทุม และแคทจันทบุรี ก่อนจะนำอันดับ 1-4 ไปแข่งขันในช่วงที่ 2 รอบชิงชนะเลิศในระหว่างวันที่ 23-28 สิงหาคม ซึ่งในช่วงที่ 2 จะมีการแข่งขันทีมหญิงอีก 4 ทีม ประกอบด้วยทีมออลสตาร์ ทีมแบงคอกสตาร์ ทีมรวมดารามหาวิทยาลัย และทีมโฮมยูไนเต็ดจากประเทศสิงคโปร์ โดยทีมแชมป์แต่ละประเภทจะได้รับเงินรางวัล 300,000 บาท ด้านนายสุรศักดิ์ชินวงศ์วัฒนาประธานอนุกรรมการบาสเกตบอลให้สัมภาษณ์กรณีสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติ ได้เดินทางมาประชุมร่วมกับ 2 องค์กรบาสเกตบอล โดยเสนอให้เปิดรับสมัครสมาชิกและจัดเลือกตั้งใหม่ว่า ทางชมรมบาสเกตบอลเห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าว ซึ่งคาดว่าขั้นตอนต่างๆ น่าจะเสร็จภายในวันที่ 19 สิงหาคม และน่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้ภายในเดือนตุลาคม ทันส่งเข้าแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนพฤศจิกายนพร้อมมั่นใจว่าทีมยัดห่วงสาวไทยจะคว้าเหรียญทองแน่นอน
ส่วนฟีบ้าจะเรียกประชุมอีกครั้งก็เมื่อวันที่ 10 อีกครั้งครับเพื่อที่ไปชี้แจงเกี่ยวกับ member สมาชิกที่จะสมัครนั้นต้องมีเงื่อนไขอะไรมั่งนั้นกับผมจะต้องมาพิจารณากรรมการอีกทีแล้วก็แจ้งให้ทราบวันที่ 19 ว่าเรายอมรับทั้งหมดแล้วก็คงจะได้ทำเลือกตั้งกันใหม่ นะฮะ เดือนตุลาให้เสร็จสิ้นนะครับอันนี้ผมมองว่าคงจะมีข่าวดีสำหรับนักบาสหรือเยาวชน ที่รอคอยมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับทำให้ เสียกำลังใจไปมั่งแต่ว่าก็ยัง มีโอกาสครับที่ว่าฟีบ้ายังทราบว่าเราทำด้วยถูกต้องเรามีตั้งใจที่จะเล่นทำบาสให้เจริญไม่ใช่ว่าที่จะมาแกล้งใครทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คิดว่าโอกาสที่ดีมากที่ฟีบ้าได้เดินทางมากรุงเทพนี้ให้เข้าใจมากขึ้นว่ากลุ่มผมนั้นเป็นตั้งใจสร้างบาสให้ ความก้าวหน้าขึ้นที่ทำนั้นเราเก็บตัวมาแล้วเรามั่นใจครับว่าเราจะได้ไปแข่งแน่ๆเรื่องจากว่าปัญหานั้นปัญหาส่วนระหว่างคนไทยด้วยกัน คงจะเคลียร์ได้เรื่องจากเรามีความตั้งใจที่ สนับสนุนเรื่องบาสเนี่ยเช่นผมเอาโค้ชทาง NBA มาสอนนั้น พิสูจน์ได้ว่าเราตั้งใจเราซ้อมทุกวันเราเล่นทุกวันไม่ได้หยุดเลยครับแม้ว่าเราได้ข่าวว่าไม่ดีนักเราก็ยังไม่หยุดเราความหวังของเราครับที่จะไป เหรียญทองแน่นอนนะฮะทีมหญิงครับผมมั่นใจคิดพูดได้ว่า 80-90% ครับณวันนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนคนไทยเราควรจะมาช่วยกันพัฒนามากกว่าที่จะมา ทำให้เราหยุดไปโดยที่ว่าเสียกำลังใจแต่ว่าผมคิดว่าผมให้กำลังใจนักกีฬาพอสมควรครับบอกต้องซ้อมไปครับไม่ให้หยุดแล้วก็นักกีฬาก็ไม่ได้หยุดแล้วครับผม
หลังจากที่บิ๊กโคลาได้สร้างปรากฏการณ์ด้วยการเป็นผู้สนับสนุนทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2010 และฟุตบอล FA คัพรายการที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ ล่าสุดบิ๊กโคลาก็ได้ทุ่มเงิน 300 ล้านบาทเซ็นสัญญาเป็น Official Partner กับ 4 สโมสรฟุตบอลชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คือสโมสรเอฟเวอร์ตัน สโต๊กซิตี้ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน และวีแกนแอตเลติกเป็นเวลา 1 ปี โดยบิ๊กโคลาจะได้สิทธิ์ในการโฆษณาใน LED บอร์ดในสนามของทั้ง 4 สโมสร พร้อมการใช้ภาพสโมสรและนักเตะในการทำกิจกรรมทางการตลาดต่อไป